สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่บ้าน ผมจะพามาดู 5 ไอเดียนะครับ เกี่ยวกับการทำระแนงข้างบ้านนะครับ ซึ่งการทำระแนงข้างบ้านตรงนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าเราไม่ได้ชี้นำเพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยไปทำเป็นตัวอย่าง แล้วก็ทำให้แบบ มีปัญหากับเพื่อนบ้านนะครับ แต่การทำระแนงแบบนี้คุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับที่เราทำให้กับคุณลูกค้าที่คุณลูกค้าเนี่ย request กันเข้ามา บางท่านบอกว่าทำไม่ได้หรอกผิดกฎหมาย บางท่านบอกว่าทำได้บ้านฉันยังทำอยู่เลย ไม่เห็นเป็นอะไรเลย และต้องบอกว่า 5 ไอเดีย 5 หลังที่ผมนำเสนอตรงนี้นะครับทำไปแล้วผ่านไปแล้ว <laughs> ต้องบอกว่าบางหลังเนี่ยประมาณสัก 3 ปี 4 ปีแล้ว ก็ไม่ได้ถูกร้องเรียนแต่อย่างใดนะครับ ก็สามารถทำได้นั่นแหละนะครับ แต่ถ้ามีใครที่มีประสบการณ์ว่าทำระแนงแล้วโดนเพื่อนบ้านร้องเรียน โดนเพื่อนบ้านให้รื้อออก ในส่วนของตรงนี้ต้องดูว่าคุณทำยังไงติดตั้งอย่างไร ก่อนอื่นต้องบอกว่าถ้าคุณจะก่อสร้างระแนงนะครับ อยากจะให้คุณต่อเติมที่อยู่ในรั้วบ้านของคุณ อยู่ในเขตของคุณ ที่สำคัญก็คือห้ามต่อจากรั้วบ้านนะครับ ที่เป็นรั้วร่วมระหว่างรั้วบ้านเรากับรั้วบ้านของเพื่อนบ้านเนี่ยต่อขึ้นไปเทิร์นขึ้นไปแบบนี้อาจจะโดนสั่งรื้อได้ แต่ถ้าคุณทำจากภายในรั้วของคุณเอง ลงเสาเข็มตั้งเสาตั้งโครงสร้างของคุณเอง แล้วก็ทำแผงระแนงเอง แบบนี้ยังไม่โดนสั่งรื้อแล้วก็ยังไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน 5 ไอเดียการทำระแนงข้างบ้าน แบบให้ Private แบบให้สวยงามว่าเป็นยังไงบ้าง เริ่มตั้งแต่หลังแรกกันเลยนะครับ หลังแรกนะครับ บัวทองธานีพาม หลังนี้นะครับเป็นการต่อเติมผนังระแนงตั้งแต่พื้นเลยคุณผู้ชม ด้านล่างตีระแนงทึบ ด้านบนเป็นระแนงโป่งต่อขึ้นไปเลยนะครับ ระแนงที่เราใช้ส่วนมากจะเป็นระแนงหน้า 3 ตัดขอบผิวเรียบสีธรรมชาตินะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เป็นการต่อเติมข้างบ้าน แล้วก็ชิดกับรั้วบ้าน แต่ทำโครงสร้างภายในรั้วบ้านของเรา หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านนอกจัดสรรอยู่นอกจัดสรรเลยนะ ซึ่งการทำระแนงข้างบ้านนอกหัวจัดสรรสามารถทำได้ แล้วก็หลังนี้ปัจจุบันก็ยังใช้งานอยู่เป็นยังไงบ้างไปดูกันได้เลยครับ ต่อเติมแบบนี้บางคนบอกว่าผิดไหมมีคนร้องเรียนไหมต้องถามว่าใครเป็นผู้เสียหายก่อน ถ้าตรงนี้ไม่มีใครอยู่เป็นถนนหลวงนะครับ เป็นถนนหลวงเลย ก็ไม่มีคนร้องเรียนก็ไม่มีผู้เสียหายนะครับ ก็คือก็สามารถทำติดกับรั้วได้เลยนะครับ แต่ไม่เลยรั้วนะทำต่อเติมอยู่บริเวณ ส่วนของรั้วด้านในก็คือเคลียร์ในนั่นแหละนะครับก็คือไม่เลยออกจากรั้วด้านนอกนะครับตรงนี้ก็สามารถทำได้ไม่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดอยากจะแนะนำไอเดียแล้วกันสำหรับใครที่ซื้อบ้านไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนะครับก็ต้องบอกให้เลยว่าคุณเนี่ยสามารถต่อเติมได้ส่วนมากจะไม่ค่อยโดนร้องเรียนหรอกเพราะว่าไม่ได้ไปกระทบต่อเพื่อนบ้านยิ่งติดถนนแบบนี้นะแทบไม่มีใครร้องเรียนเลยเนื่องจากเป็นถนนสาธารณะมันเขาเรียกว่าอะไรมันไม่มีใครเสียประโยชน์ไงก็เลยไม่มีใครร้องเรียนเป็นไงครับสำหรับหลังแรกต้องบอกว่ามีลูกค้าบางท่านนะครับผ่านไปเห็นหลังนั้นเนาะเพราะว่าเป็นนอกหมู่บ้านเนาะใครขับรถผ่านไปผ่านมาเห็นเนี่ยก็ติดต่อกันเข้ามาทำต่อเติมแบบนี้ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับและต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูผลงานหลังที่2นะครับ The Passage รามอินทราคูบอนหลังนี้นะครับอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ มีนิติบุคคลถูกต้องทั้งหมดนะแล้วซึ่งในการต่อเติมตรงนี้นะครับก่อนที่เราต่อเติมเนี่ยเราเห็นเพื่อนบ้านทำมาก่อนแล้วก็ทำมาหลายหลังในโครงการซึ่งในการทำแบบนี้นะครับเราทำที่บ้านหัวมุมเป็นหัวมุมซอยแล้วก็ติดกับถนนเมนถนนหลักเลยซึ่งใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยนะครับเวลาเข้ามาในหมู่บ้านเนาะผ่านป้อมรปภ.เนาะแล้วก็จะผ่านบ้านหลังนี้ก็จะเห็นแบบเด่นชัดแล้วก็สวยงามที่สำคัญก็คือให้ความ Private แบบสุดๆนะระแนงที่เราติดตั้งอันนี้ก็คือระแนงเหมือนเดิมเลยนะครับระแนงไม้เทียมหน้า3ตัดขอบผิวเรียบสีธรรมชาติแต่ว่าติดตั้งจากแนวนอนเป็นแนวตั้งนะครับแล้วก็ทำเป็นโปร่งโล่งอากาศถ่ายเทดีเป็นยังไงไปดูกันได้เลยครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังหัวมุมนะครับโดยส่วนมากแล้วเนี่ยในงานต่อเติมเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าของเราเนี่ยนะครับ request ยังไงแล้วก็โครงการเนี่ยอนุญาตให้ทำหรือไม่นะครับอย่างหลังนี้นะครับ เป็นงานต่อเติมระแนงโปร่งตีแบบแนวตั้งแล้วตีแบบสูงด้วยนะคุณผู้ชมนะแนวตั้งแล้วก็สูงด้วยคุณผู้ชมดูได้เลยนี่เห็นนะสูงมากนะครับทีนี้ ถามว่าแล้วทำไมเราถึงทำได้ต้องบอกก่อนว่าฝั่งตรงข้ามคุณผู้ชมฝั่งตรงข้ามวันนี้เขาทำก่อนเราตรงนี้นะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาตีออกมานอกรั้วเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกให้เลยว่าขึ้นอยู่กับข้อตกลงแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าทางโครงการเนี่ยอนุญาตหรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นทาวน์โฮมส่วนมากแล้วเนี่ยใครเคยมีประสบการณ์หรือมีความรู้นะลองคอมเมนต์มาได้นะครับว่าในปัญหาตรงนี้นะครับที่คุณเจอเนี่ยคุณเจออะไรบ้างแล้วก็เวลาต่อเติมมันเนี่ยโครงการแบบไหนเนี่ยอนุญาตให้ต่อเติมยังไงบ้างและต่อมานะครับหลังที่3นะครับเดอะพามชัยพฤกษ์วงแหวนนะหลังนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นระแนงโปร่งสูงมากนะครับก็คือทำอยู่ในรั้วบ้านของเราแต่เป็นระแนงโปร่งอากาศถ่ายเทดีทำทั้งสองฝั่งเลยนะครับถ้ามอง จากหน้าบ้านมองเข้าไปที่ตัวบ้านนะซ้ายขวาก็คือทำสูงขึ้นมา2ฝั่งเพื่อที่จะเพิ่มความเป็นส่วนตัวความเป็น Private แบบนี้นะครับเราขออนุญาตทางนิติบุคคลแล้วสามารถทำได้ไม่ผิดแต่อย่างใดแล้วก็นิติก็อนุญาตเนาะหลังนี้เป็นงานทำตั้งแต่ฐานรากเลยนะครับฐานรากลงเสาเข็ม นะครับเสาเข็มตรงนี้ลงเพื่อรับเสาระแนงนะก็คือบังคับเลยนะครับหลังๆเราจะบังคับเลยเพราะว่าลูกค้าบางท่านถ้าทำระแนงสูงมากๆเนี่ยน้ำหนักระแนงจะค่อนข้างเยอะถ้าไม่ลงเสาเข็มเนี่ยเราไม่ค่อยแนะนำก็คือลงเสาเข็ม1ต้นนะครับต่อเสาระแนง1ต้นนะครับก็คือต้นต่อ1 1ต่อ1นี่แหละก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับทุกๆระยะ3เมตรเราก็จะทำการตั้งเสาโดยประมาณนะครับหลังนี้ต้องบอกว่าคนเข้ามาดูคลิปหลักหมื่นเลยนะแล้วก็ผลตอบรับเป็นอย่างดีเป็นยังไงบ้างไปดูครับ แต่ระแนงที่โดดๆแบบนี้เนี่ยจะต้องใช้เสาในการรับซึ่งเสาเนี่ยอาจจะใช้เสาที่มันมีขนาด ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเสาส่วนมากที่ช่างเขาจะใช้กันเนี่ยก็อาจจะเป็น2นิ้วคูณ2นิ้วหรือ2คูณ1แต่เราเนี่ยมาดูใกล้ๆนะฮะเราใช้ขนาดนี้เลย3คูณ3เดี๋ยวผมเอามือผมทาบเนี่ย3คูณ3นี่คือ3นิ้วคูณ3นิ้วด้วยความหนาของเหล็กเนี่ย 2.3 มิลนะครับระยะห่างระหว่างเสานี่นะคือ1ต้นนี่ใกล้ๆคือมี2ต้นแล้ว บางช่างเนี่ยเขาจะเอาระยะห่างของเสาเนี่ยตามเสาของรั้วเช่น ถ้าเสาของรั้วเนี่ยตั้งตรงนี้นะครับเสาของรั้วเขาจะระยะไม่เกิน3เมตรเราจะใช้ตอหม้อคุณผู้ชมนี่ ก็คือเราจะทำการ ขุดดินลงไปบางท่านบอกว่าลงเสาเข็มได้ไหมลงได้ลง1หลุมต่อ1ต้นได้เลยใช้เป็น6เหลี่ยม6เมตร1หลุมต่อ1ต้นได้เลยแต่ถ้าบอกว่าอยากประหยัดเงินไม่อยากใช้เสาเข็มเราจะขุดดินลงไปประมาณสัก30เซนแล้วก็วางเหล็กตะกร้อลงไปแล้วก็เทปูนแล้วก็เอาเหล็กเนี้ยเอาเหล็กเสาเนี่ยไปเชื่อมกับ ตอหม้อนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็โบกปูนขึ้นมาอีกประมาณสัก 10-15 เซน แล้วก็ทำเป็น footing หัวตอหม้อแบบนี้เห็นไหมฮะ ดูใหญ่บึกบึนแข็งแรงนะครับเดี๋ยวผมจะลองผลักโยกให้ดูนี่ คุณผู้ชมดูได้เลยเห็นนะ นี่ผมไม่อยากโยกแรงนะเพราะว่าเดี๋ยวมันหัก <laughs> ไม่ใช่อะไรผ่านไปแล้ว3หลังนะครับซึ่ง3หลังนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับหลังแรกก็ต้องบอกว่าเป็นแบบพื้นที่เขาเรียกว่าสาธารณะเลยเพราะว่าไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านเนาะแต่ว่าเราทำระแนงอยู่ในรั้วของเราซึ่งไม่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดหลังที่2อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนะครับอาจจะทำสูงหน่อย Private หน่อยแต่นิติบุคคลอนุญาตแล้วก็หลังที่3เมื่อผ่านไปเมื่อสักครู่ก็ค่อนข้างโอเคเป็นไอเดียที่ดีมากๆตอนนี้เรามาสู่หลังที่4กันแล้วนะครับซึ่งหลังที่4ก็คือบ้านส่วนตัวรามอินทราบ้านส่วนตัวรามอินทราในการต่อเติมระแนงหลังนี้ทำไม่สูงทำแบบมินิมอลมินิมอลเล็กๆยิงระแนงประมาณสัก5แผ่นได้นะครับเป็นโปร่งโล่งเล็กๆแต่ด้วยความดีไซน์ modern เนี่ยเราขึ้นโครงเหล็กกล่องรอบเลยเพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ เหล็กกล่องทาด้วยสีดำด้านตัดกับระแนงสีขาวแต่ไม่ต้องสูงมากนะครับดูแบบมินิมอลกระทัดรัดแล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วยระหว่างรั้วเรากับรั้วเพื่อนบ้านหลังนี้บ้านส่วนตัวไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนะครับแล้วก็เพื่อนบ้านก็ค่อนข้าง happy ด้วยนะเพราะว่าเขาบอกว่าอ๋อแบบนี้ดีเลยนะครับจะได้มีระแนงออกมาเราได้ใช้เพื่อนบ้านก็ได้ใช้ด้วยอันนี้ก็คืออีกหนึ่งไอเดียนะครับไม่ต้องสูงมากมินิมอลมินิมอลเล็กๆเป็นยังไงไปดูครับด้านหลังผมตรงนี้นะครับเป็นระแนงโปร่งที่ไม่สูงดูเหมือนกับว่าทำเพื่ออะไรทำทำไม แล้วมันมีประโยชน์ไหม ต้องบอกว่าทำเพื่อความสวยงามอันดับแรกเลยคุณผู้ชมว่ามันสวยไหมล่ะลองดูก่อน แต่ผมมองว่ามันดูไม่น่าเกลียดนะครับในกรณีทำแบบนี้เนี่ยท่านเจ้าของบ้านมีความประสงค์ว่าเขาอยากให้ลูกของเขาเนี่ยนะครับกับบ้านข้างๆเนี่ยได้พูดคุยกันได้เจอกันนะครับก็ไม่ต้องทำสูงมากทำกำลังดีกำลังดีนะครับและการทำระแนงประเภทนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าเราเนี่ยเน้นลวดลายของการดีไซน์นะครับอันดับแรกเลยเราเลือกสีเป็นทั้งหมด2สีก็คือขาวกับดำนะครับเหล็กเสาเนี่ยเราตั้งให้หมดทุกจุดเลยนะครับเหล็กเสาเราจะใช้เป็นสีดำนะครับตรงนี้ใช้เป็นสีดำโครงล่างโครงบนเป็นเหล็กกล่องทั้งหมดเลยนะไม่ได้ใช้ระแนงดังนั้นเนี่ยเหล็กที่เราใช้เนี่ยจะสิ้นเปลืองกว่าเหล็กเขาเรียกว่าอะไรจะสิ้นเปลืองกว่าเขาเรียกว่าอะไรทำระแนงปกติแล้วกันนะครับเพราะว่าเราเชื่อมบนเชื่อมล่างให้นะครับเป็นดีไซน์แล้วกันแต่ปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้โชว์เหล็กแบบนี้ส่วนมากเราจะโชว์เป็นระแนงนะครับเรามาที่หลังสุดท้ายกันแล้วนะครับบุษราคำ29 อยู่แถวแถวซอยวัดพระเงิน ใครที่นะครับอยู่แถวฝั่งธนจะมาซื้อต้นไม้อยากจะปลูกไม้แล้วก็อยากจะทำสวนที่บ้านซอยวัดพระเงินคือคำตอบเลยนะครับก็คือแหล่งรวมต้นไม้เยอะมากๆบ้านหลังนี้นะครับเป็นอาคารพาณิชย์อยู่หัวมุมเลยคุณผู้ชมทำระแนงโป่งสีไม้สักทองยิงเป็นแนวนอนคุณผู้ชมยิงตั้งแต่พื้นจนถึงหลังคาเลยตีกรอบนะครับเป็นลักษณะตัว L ให้ความ Private ส่วนตัวมากๆหลังนี้นะครับปัจจุบันผมขับรถผ่านไปผ่านมานะครับยังเห็นใช้งานได้ดีสียังไม่ร่อนเลยท่านเจ้าของบ้านเนี่ยเอาไม้มาแขวนตามระแนงสวยงามมากๆเลยครับต้องบอกว่าเป็นบ้านที่ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรอยู่ติดถนนเลยคุณผู้ชมนะแล้วก็ใครผ่านไปผ่านมาก็เห็นแล้วก็เด่นมากๆเพราะว่าเป็นหลังหัวมุมหลังนี้ท่านเจ้าของบ้านไม่ได้ประกอบกิจการการค้าแต่อย่างใดแต่เอาไว้อยู่อาศัยเพิ่มความเป็นส่วนตัวเพิ่มความ Private ต่อให้ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรตรงนี้ก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวได้อย่างมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าเป็นยังไงหลังนี้ต้องบอกว่าผ่านไปแล้วประมาณสัก4 ปีได้นะครับที่เราทำให้คุณลูกค้านี่ happy มากๆแล้วก็ติดต่อเราไปทำงานเพิ่มด้วยนะครับ
ระแนงโป่งตรงนี้เนี่ยนะครับทำให้อากาศถ่ายเทได้เหมือนเดิมเลยนะครับไม่ได้บังทิศทางลมแต่อย่างใดที่สำคัญก็คือช่วยในการ เขาเรียกว่าอะไรครับกรองแสงนะครับแดดที่ส่องมาเนี่ยจะสังเกตดูพื้นได้เลยครับดูจากพื้นได้เลย พื้นเนี่ยจะไม่โดนแดดแบบเต็มๆนะครับจะเป็นริ้วๆๆๆๆตรงนี้ช่วยลดอุณหภูมิความร้อนที่ลงมาสู่พื้นได้เป็นอย่างดีนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยสังเกตว่ามันยังไม่มีต้นไม้เนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยร่มรื่นแต่เมื่อไหร่เนี่ยเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเขาจะเอาไม้เนี่ยมาแขวนเอาอะไรมาแขวนผมคิดว่าวันนั้นจะสวยงามกว่านี้นะครับดูง่ายๆจากต้นไม้ข้างล่างก็ได้ต้นดอกพุธ นะครับ ต้นไม้ตรงนี้เห็นไหมครับตัดกับสีแดงพอดีเลย นะครับดูสวยงามนะครับอธิบายนิดนึงข้างล่างเนี่ยคุณจะเห็นว่าเป็นหน้าใหญ่มาดูใกล้ๆครับตอนนี้ หน้าใหญ่ตรงนี้เนี่ยนะครับมีความกว้างประมาณ6นิ้ว ขอโทษนะครับ6หรือ8 8นิ้วโอเคขอโทษที8นิ้วนะครับเพราะตรงนี้หน้า3ตรงนี้หน้า8หน้า8ด้านล่างเนี่ยทำไมเราไม่เอาหน้า3ลงนะครับเนื่องจากนะครับด้านล่างเจ้าของบ้านเขาทำอยู่เดิมอยู่แล้วนะครับเราทำการรีโนเวทปรับปรุงเปลี่ยนสีให้หมดเลยจนเป็นสีเดียวกับด้านบนนะครับก็เลยมีความสวยงามคล้ายคลึงกันหมดเลยนะครับ เหล็กนะครับสีดำด้านสังเกตนะสีดำด้านตัดกับสีไม้สักนะครับก็ดูสวยงามจริงนะครับเราทำยาวเลย ตรงนี้เราก็ทำเพิ่มนะครับทำตั้งแต่พื้นนะครับขึ้นไปด้านบนเลย สวยงามเลยนะครับ อุ้ยเจ้าของบ้าน เลี้ยงสุนัขด้วย <laughs> มาจากด้านตรงนี้ต่อนะครับตรงนี้เป็นระแนงโป่งสังเกตนะจะมีหัวน็อตทุกจุดเลยนะครับถามว่าตรงนี้ต้องโชว์หัวน็อตนะครับเนื่องจากเราใช้น็อตแล้วก็ใช้เกลียวปล่อยที่เป็นแหวนเนี่ยเสริมไปนะครับเพื่อให้ความแข็งแรงอย่างที่เจ้าของบ้านเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยเขา ลมมันเข้าแรงนะครับระแนงมีโอกาสหลุดได้ดังนั้นเราจึงต้องใช้น็อตนะครับเพื่อยึดต่อให้ความแข็งแรงนะครับ
เป็นไงบ้างนะครับสำหรับผลงานทั้งหมด 5 หลังตรงนี้ใครอยากต่อเติมใครสนใจนะครับสามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ID Line จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ หรือโทรมาที่เบอร์ 088-1044-888 นะครับท่านผู้สูงอายุ add ไลน์ไม่เป็นนะครับเราจะมีพนักงานสอน add ไลน์ให้นะครับแอดมินของเราจะค่อยๆสอนแนะนำท่านไปแต่ละขั้นตอน เมื่อท่าน add ไลน์ได้แล้วก็สามารถเป็นลูกค้าของเราได้เลยนะครับหวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับคลิปดีๆของเราจะได้ไม่หายไปจากฟีดของคุณผู้ชมนะครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสวัสดีครับ